ไม่ชอบพูดถึงคนตาย ธัญญ่า อาร์สยามแจงโผล่คอมเมนต์ข่าวนักร้องโลกสี่ใบมือลั่นยาวไปหน่อย ตอนนี้ไม่ขอพูดถึง ไม่ชอบพูดถึงคนที่ตายไปจากความทรงจำแล้วโฟกัสความรักกับอาโลแฮปปี้มาก ถูกจับตาและเชื่อมโยงในข่าวนักร้องโลกสี่ใบคบซ้อนอีนุงตุงนางเมื่อสาว ธัญญ่า อาร์สยามโผล่ไปคอมเมนต์กลางไลฟ์รายการโหนกระแสแบบเผ็ดร้อน และตรงไปตรงมาถึงสาเหตุที่เธอเลิกรากับอดีตแฟนหนุ่มว่าจับได้ว่าไปหากันตอนตีหนึ่งถึงเลิกจบข่าว ล่าสุด 30 ตุลาคม 2566 ในเอนเตอร์เทิร์นรายงานบทสัมภาษณ์ธัญญ่า อาร์สยามเกี่ยวกับข่าวที่โยงมาถึงเราอยากจะพูดอะไรบ้าง ซึ่งเจ้าตัวก็ยังคงสไตล์การตอบแบบตรงๆ และชัดเจนว่า หนูไม่อยากพูดอะไรเลย เขาบอกว่าเวลาเกลียดใครไม่ชอบพูดถึงจบขอไม่พูดถึงดีกว่าค่ะจำไม่ได้แล้ว ไม่ค่อยชอบพูดถึงคนตาย แต่เขายังมีชีวิตอยู่นะ ตายไปจากความทรงจำแล้วไงคะ เกลียดไปเลย พยักหน้า เดี๋ยวแฟนจะน้อยค่ะตอนนี้รักแฟนอาโลเขาก็บอกว่าเขารักหนูเมื่อเช้าเขาก็ต้มไข่ ให้หนูกินตอนนี้ก็แฮปปี้กับอาโลดีค่ะ ถามต่อว่ามีชื่อธัญญ่าเข้าไปพัวพัน และเราก็เข้าไปคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันธัญญ่าตอบว่าอ๋อตอนนั้นมือลั่นค่ะตอนนี้โอเคแล้วค่ะ แต่มือลั่นยาวพิมพ์ยาวเหมือนกันนะ นิดหน่อยค่ะ เมื่อถามว่าตอนที่เลิกกับเขาธัญญ่าก็โดนถล่ม เละเหมือนกันโดนกระแสนอกใจ และ move on เร็วเกี่ยวกับเรื่องนี้ธัญญ่าตอบทันควันว่ามีคนใหม่ เร็วก็ดีไหมล่ะคะตอนนี้ดีมาก ยิ้ม มีความสุขกับชีวิตมากอย่างที่ทุกคนเห็นในโซเชียลเลยค่ะ นอกจากนี้ธัญญ่ายังบอกด้วยว่าไม่ได้สนใจจะติดตามข่าวนี้แค่มันขึ้นฟีดเฉยๆ หัวเราะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกชนะอะไรเลย เพราะต่างคนต่างใช้ชีวิตส่วนเรื่องที่เขาได้รับผลกระทบที่ค่อนข้างหนักพอสมควรเราคิดยังไงอันนี้ไม่พูดดีกว่าค่ะ